ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่สำคัญมากต่อวงการสุราไทย เพราะเราเพิ่งผ่านกฎหมายให้คนทำเหล้าทั่วประเทศ สามารถผลิตสินค้าได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น มีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่ทันยุคทันสมัยมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นปัญหาต่างๆในอุตสาหกรรมนี้อาจไม่ได้หายไปอย่างที่หลายคนคาดหวัง ตอนนี้ยังคงเกิดคำถามว่า จริงหรือไม่ที่ต่อให้ไทยปลดล็อกสุราเสรี แต่สุดท้ายคนทำเหล้าก็ไปติดเรื่องปัญหาการผูกขาดบรรจุภัณฑ์อยู่ดี จนทำให้ตลาดสุราไทยไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้ ประเด็นนี้เป็นปัญหาจริงหรือไม่ และส่งผลอะไรกับเศรษฐกิจไทยบ้าง หาคำตอบไปพร้อมกันได้ในรายการ Key Message ครับ สุรากลั่น บรั่นดี เหล้าแช่ จิน วอดก้า รัม สาโท ปัจจุบันเราได้เห็นผู้ประกอบการไทยขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนไม่น้อย เข้าสู่การแข่งขันในตลาดสุราที่เป็นพื้นที่ของผู้ประกอบการเจ้าใหญ่มานานกว่าหลายทศวรรษนะครับ คนทำเหล้าในแต่ละพื้นที่ได้นำเอาไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์และวัตถุดิบที่หาได้จากท้องถิ่นของตัวเองทำมาเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรูปแบบต่างๆ คล้ายการนำเสนอเรื่องราวสุราท้องถิ่นของญี่ปุ่น ที่แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคพยายามนำเสนอเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของตัวเอง แต่การจะทำให้สุราท้องถิ่นไทยไปไกลได้อย่างญี่ปุ่น ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสียทุกอย่างนะครับ รายการ Key Message ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการรายย่อยถึงการประกอบธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในไทย และสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือไปจากตัวบทกฎหมายเรื่องของการทำเหล้าก็คือบรรจุภัณฑ์ที่หลายคนไม่เคยรู้ว่าเงื่อนไขมันคืออะไรนะครับ ราชกิจจานุเบกษาของประกาศกรมสรรพสามิตเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการผลิตสุราและการนำสุราออกจากโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อตรวจวิเคราะห์ในขั้นตอนการผลิตเมื่อดูในมาตราที่สามจะพบว่าผู้ประกอบการรายย่อยอาจติดขัดในทางปฏิบัติหลายอย่างเรื่องขนาดตั้งแต่ข้อ สามจุดหนึ่ง ที่ระบุว่าให้ผู้ได้รับอนุญาตผลิตสุราแจ้งชนิดกับขนาดความจุของภาชนะและส่งตัวอย่างภาชนะที่ใช้บรรจุสุราอย่างละหนึ่งชนิดหรือขนาดให้อธิบดีพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนจึงจะนำไปใช้ได้และให้มีขนาดภาชนะบรรจุไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ลิตร เว้นแต่สุรากลั่นชนิดสุราขาวให้มีขนาดบรรจุ ศูนย์จุดสามสาม ลิตร หรือ ศู จุดหกสองห้า ลิตรขึ้นไป นั่นเท่ากับว่าสุราชุมชนที่เป็นสุราขาวจะมีขวดแค่สองขนาดเท่านั้นครับ ขนาดที่คนทั่วไปเรียกกันว่าแบบแบนก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ลิตร หรือ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร กับแบบกลมก็คือ ศูนย์จุดหกสองห้า ลิตร หรือ หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ประเด็นนี้คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติ สสพรรคเพื่อไทยและประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตบอกเล่าสิ่งที่ได้ยินจากการชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อกรรมาธิการครับว่ามันเป็นข้อกำหนดที่มีมานานและก็มีสองเงื่อนไขใหญ่ๆด้วยกันครับข้อแรกคือเจ้าหน้าที่รัฐในช่วงเวลาที่ออกข้อกำหนดเรื่องของขวดเหล้าเขามีความกังวลว่าหากทำขวดเล็กจนเกินไปคนจะเข้าถึงได้ง่ายเกินไปครับและอีกข้อหนึ่งก็คือปัญหาด้านอากรสแตมป์
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องขนาดของสุราชุมชนปัจจุบันเนี่ยด้วยประกาศของกรมสรรพสามิตนะครับซึ่งเคยประกาศไว้นานแล้วให้สุรากลั่นทำได้แค่สองขนาดก็คือสามร้อยสามสิบกับหกร้อยยี่สิบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับข้อจำกัดของของการที่จะต้องมีแค่สองขนาดนี้นะครับเรามีการพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการหน่วยงานเองเขาก็แจ้งว่าเดิมเนี่ยมันมีสองเงื่อนไขเงื่อนไขแรกก็คือเขาไม่อยากทำขนาดบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดเล็กเกินไปเพราะว่าในอดีตเลยเนี่ยภาครัฐในสมัยนั้นมีนโยบายว่าไม่อยากให้ประชาชนเข้าถึงแอลกอฮอล์โดยง่ายจนเกินไปการที่จะทำบรรจุภัณฑ์มาลงมาเป็นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนที่หนึ่งคือกำลังซื้อไม่เยอะหรือว่าเป็นเด็กหรืออยากจะลองอะไรเงี้ยครับเข้าถึงสุราง่ายจนเกินไปอันนั้นคือนโยบายในอดีตกับประเด็นที่สองก็คือการที่ผู้ประกอบการเนี่ยครับเขาจะต้องติดสแตมป์อากรซึ่งการติดสแตมป์อากรในอดีตเนี่ยมันเป็นการไปซื้อสแตมป์เพื่อมาติดที่บรรจุภัณฑ์ของตัวเองดังนั้นเนี่ยการที่จะผลิตสแตมป์อากรที่ใช้งานทั่วประเทศนะครับมันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดประเภทสแตมป์ไว้จำกัดว่ามีแค่สองไซส์นี่แหละเพราะว่าถ้ามันมีหลากหลายไซส์เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็เป็นภาระที่จะต้องผลิตสแตมป์หลากหลายรูปแบบเขาก็เลยกำหนดว่าเอาแค่สามร้อยสามสิบกับหกร้อยยี่สิบไปก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกใช้มาแบบนี้โดยไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนแนวคิด
คุณชนินทร์มองว่าประเด็นขนาดขวดสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เข้ากับบริบททางสังคมได้ครับโดยเน้นไปยังการกำกับและการควบคุมดูแลการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดจริงจังเพื่อไม่ให้เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดมากกว่า การคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ในอนาคตก็เรื่องหนึ่งครับเวลานี้ผู้ประกอบการรายย่อยยังคงติดขัดอยู่กับข้อกฎหมายดังกล่าวเพราะว่าหากผู้ประกอบการต้องการทำขวดนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดเช่นอยากจะทำขวดเหล้าหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรซึ่งเป็นขนาดที่กรมสรรพสามิตไม่ได้มีแบบขวดอยู่แล้วพอจะไปลงทะเบียนและเอาขวดไปให้ตรวจสอบกลายเป็นว่าเวลาที่พวกเขาต้องใช้คือเวลานานกว่าหกเดือนครับแม้ดีไซน์ขวดจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลยก็ตามผู้ประกอบการที่มาพูดคุยกับรายการเรายกตัวอย่างครับว่าหากเขาเป็นคนทำเหล้าที่อยู่จังหวัดปัตตานีและต้องส่งขวดมาตรวจที่กรมสรรพสามิตซึ่งอยู่กรุงเทพ เมื่อขวดถูกส่งมาถึงก็จะถูกวางไว้อยู่อย่างนั้น ไม่มีการเคลื่อนย้ายไปยังหน่วยงานในกรมสรรพสามิตที่ทำหน้าที่ตรวจสอบขวด พอโทรไปสอบถามความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ก็ใช้เหตุผลว่าแม้จะอยู่ในกรมเดียวกัน แต่พวกเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการแกะกล่องหรือย้ายกล่องไปยังหน่วยงานที่ตรวจสอบ กลายเป็นว่าผู้ประกอบการหลายเจ้าต้องเดินทางมาที่กรมสรรพสามิตเพื่อยื่นกล่องไปยังหน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องขวดด้วยตัวเองครับ จากการที่หน่วยงานย่อยในกรมสรรพสามิตต่างปัดความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องรอตรวจสอบนานกว่า หก เดือน จึงจะเริ่มเตรียมบรรจุเหล้าใส่ขวด แล้ววางขายกระบวนการเหล่านี้ใช้เวลานาน แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างหนักสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยหากต้องการรอการทำงานของรัฐนานครึ่งปี คงเป็นเรื่องยากที่สังคมไทยจะได้เห็นความหลากหลาย หรือได้เห็นผู้ประกอบการเจ้าใหม่ๆ เฉิดฉายในตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ผมผมอาจจะไม่ได้รับเคสลักษณะนี้เยอะนะครับ มีบ้างที่ที่พูดในลักษณะนี้ ซึ่งพอสอบถามกับหน่วยงานตรงส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันเป็นกรณีที่มีปัญหา ไม่ใช่กรณีปกติ หน้าที่ของของสรรพสามิตเองในการตรวจสอบขวดนะครับ คือหลักการของเขามันแค่ว่า หนึ่ง สามารถบรรจุสุราได้ตามเกณฑ์ สอง คือมีการปิดได้มิดชิดติดสลากได้ แล้วก็มีความสะอาด สาม คือวัสดุที่ผลิตเนี่ยจะต้องไม่มีผลกระทบหลังจากที่บรรจุแอลกอฮอล์ไป เช่นบางเจ้าอาจจะมีขวดพลาสติก หรือว่าเป็นแก้วบางประเภทที่เขาประเมินแล้วว่าเออมันอาจจะทำให้เจือปนหรือว่ามาละลายหลังจากใส่แอลกอฮอล์เข้าไปอะไรเงี้ยครับก็จะถูกตีกลับ คือส่วนใหญ่หน้าที่เขาคือการพิสูจเรื่องเหล่านั้น แต่ไม่ใช่การแบบทดสอบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายจนจนจะใช้เวลานาน ดังนั้นเนี่ยกลไกปกติผมมองว่ามันไม่ควรใช้เวลานาน แต่หากเคสปัจจุบันมันมันเป็นอย่างนั้นอยู่จริงๆ ก็มีควรจะมีการปรับปรุงตัวระเบียบอะครับผมว่าระเบียบปัจจุบันมันกำหนดแค่ว่าเวลาขั้นต่ำว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ด วัน แต่มันไม่ได้กำหนดเวลาขั้นสูงว่าการอนุมัติมันไม่ควรเกินกี่วันอะไรเงี้ยครับซึ่งสิ่งนี้ในอนาคตมันก็ควรจะต้องมีการกรอบตัวระเบียบใหม่ให้ชัดเจนว่าเงื่อนไขในการได้รับการอนุมัติเนี่ยคุณจะต้อง feedback เอกชนที่เขาเข้ามาขออนุญาตเนี่ยภายในกี่วัน เพื่อเหมือนเป็น เค พี ไอ ในการบีบการทำงานของของภาคราชการอีกรูปแบบหนึ่ง
นอกเหนือจากประเด็นกำหนดขวดบรรจุภัณฑ์เพียงสองขนาด หรือว่าปัญหาล่าช้าจากหน่วยงานรัฐ ผู้ประกอบการรายย่อยแสดงความคิดเห็นอีกนะครับว่าสิ่งที่คนทำเหล้าหน้าใหม่ในตลาดเหล้าไทยต้องการก็คือการทำเหล้าขนาดเล็กครับ หรือที่เรียกกันว่าขนาด tester เพื่อให้นักดื่มที่อยากดื่มสุราชุมชนได้ทดลองไปเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินมากเกินไป เพียงเพื่อทดลองดื่ม หรือทำเหล้าขนาดเล็กเป็น gift set เป็นของฝากประจำจังหวัด ตอนนี้ก็ไม่สามารถทำได้ครับ ซึ่งในข้อห้ามมันก็มีข้อยกเว้นครับ เพราะว่าถ้าเราเดินดูในร้านค้าปลอดภาษีในสนามบิน จะพบว่าบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขนาดใหญ่ เขาสามารถผลิตเหล้าขวดเล็กจิ๋วจำหน่ายได้นะครับ โดยระบุว่าเป็นสินค้าส่งออก ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยในไทยตั้งคำถามครับว่านี่คือการกีดกันทางการค้าหรือไม่
ผม มองเห็นลักษณะเดียวกันผมผมรู้สึกว่าเราควรจะเปิดกว้างให้มันมีการทำรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งในกรรมาธิการเองเราก็ได้ให้ข้อสังเกตตัวนั้นแนบไปก็เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีการปรับปรุงออกมาด้วยด้วยแนวนโยบายของรัฐบาลที่เราอยากส่งเสริมสุราชุมชนให้เป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกแล้วก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพูดถึงเงื่อนไขต่างๆที่จะทำให้มันส่งออกไปได้มากขึ้นหรือว่าเข้าถึงคนได้มากขึ้นเข้าถึงคนในที่นี้อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติที่ที่จะเข้ามาในประเทศเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยการส่งเสริมให้สุราชุมชนมีขนาดเล็กลงเพื่อซื้อขายไปเป็นสินค้าส่งออกหรือว่าสินค้าเป็น souvenir ที่เขาถือกลับประเทศเขาได้มันก็เป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยต่อยอดให้เขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ผู้ประกอบการสุรารายหนึ่งเล่าให้รายการเราฟังนะครับว่านอกจากกฎหมายที่กำหนดบรรจุภัณฑ์พวกเขายังต้องเผชิญกับปัญหาระหว่างคนทำเหล้ากับโรงงานเป่าขวดเนื่องจากโรงงานผลิตขวดขนาดใหญ่มักจะมีสัญญาร่วมกับธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายใหญ่ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยครับหรือว่ามีหนำซ้ำโรงงานผลิตขวดส่วนใหญ่ก็คือบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับบริษัทเหล้าเบียร์เจ้าใหญ่ของประเทศไทย เมื่อคนทำเหล้ารายย่อยติดต่อโรงงานให้ผลิตขวดพวกเขาจะพบว่ามีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้ไม่สามารถทำได้ครับเริ่มตั้งแต่การที่โรงงานชี้แจงว่าไม่สามารถผลิตขวดที่มีดีไซน์แตกต่างจากขวดเหล้าของบริษัทเหล้าเจ้าใหญ่ได้ต่อด้วยการติดปัญหาเรื่อง เอ็ม โอ คิว หรือปริมาณการสั่งซื้อหรือสั่งผลิตขั้นต่ำที่โรงงานแจ้งว่าต้องแตะหลักถึง หนึ่งแสน ใบไม่รวมกับการทำโมหรือเบ้าพิมพ์สำหรับขึ้นรูปให้เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทไหนจะระยะเวลาในการผลิตที่โรงงานแจ้งว่าจะต้องรออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะได้ขวดที่สั่งไว้เพราะโรงงานต้องผลิตขวดให้กับบริษัทแม่ก่อน โดยข้อจำกัดเรื่องแรงม้าและกำลังการผลิตตามกฎหมายที่กำหนดไว้ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยบางเจ้าผลิตเหล้าได้ปีละแค่ เจ็ดพัน ขวดครับบางเจ้าที่มีชื่อเสียงผลิตได้ประมาณ สามถึงสี่หมื่น ขวดต่อปีแต่ถ้าจะทำขวดในไทยจะต้องสั่งขวดมาเตรียมไว้ก่อน หนึ่งแสน ใบและต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเท่ากับว่าคนทำเหล้ารายย่อยต้องสต็อกขวดเปล่าไว้ล่วงหน้าถึง สาม ปีครับซึ่งไม่สอดคล้องกับการทำธุรกิจที่จำเป็นต้องคำนวณกันแบบปีต่อปีหรือการที่ผู้ประกอบการสุรารายหนึ่งที่ทำโรงเหล้าเคยพูดคุยกับโรงงานทำขวดโรงงานถามว่าอยากได้ขวดทรงไหนพอผู้ประกอบการแจ้งว่าอยากได้ขวดทรงจีนโรงงานกลับบอกว่าไม่ได้ผลิตให้แต่สามารถเป็นโบรกเกอร์นำเข้าขวดมาให้ได้บทสนทนานี้สร้างความงุนงงต่อผู้ประกอบการโรงเหล้าครับเพราะว่าเขาสามารถสั่งขวดจากจีนเองได้โดยไม่ต้องให้โรงงานเป่าขวดรับบทเป็นพ่อค้าคนกลางเมื่อพวกเขาติดต่อกับโรงงานเป่าขวดในไทยและมักจะได้คำตอบแบบนี้กลับมาเสมอพวกเขาจึงรู้สึกว่านี่คือการปฏิเสธอย่างสุภาพของโรงงานเป่าขวดและเป็นการผูกขาดอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ผมประเมินอย่างนี้นะครับจากจากที่การเคยพูดคุยกับผู้ประกอบการหลายๆรายนะครับผมมองว่าโรงงานเป่าแก้วหรือโรงงานผลิตขวดแก้วปัจจุบันนะครับมันอาจจะถูกผูกขาดโดยผู้ประกอบการรายใหญ่นั่นหมายความว่าเขามีคอนแทรคกันว่าเขามีสเกลในการผลิตเยอะเขาก็สามารถผลิตขวดแก้วที่สอดรับกับของเขาได้แต่ในเชิงของหลังจากได้ใบอนุญาตแล้วเนี่ยครับมันก็ยังมีเงื่อนไขอีกมากมายที่รับทราบตรงกันแล้วก็มีการพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการเช่นเรื่องของการที่ขนาดบรรจุภัณฑ์ต่างๆว่าจะทำเป็นขนาดเท่าไหร่ได้บ้างหรือเรื่องของการที่จะขอใบอนุญาตโรงงานขนาดกลางต้องเป็นขนาดเล็กมาก่อนอย่างน้อยหนึ่งปีก็ทำให้กลายเป็นว่าการที่จะขยับขยายธุรกิจให้กลายเป็นขนาดกลางเนี่ยทำได้ยากต้องผ่านขนาดเล็กมาก่อนมันมีเงื่อนไขอีกหลายอย่างครับที่คุยกันในชั้นกรรมาธิการแล้วก็มองว่ามันมันมีความจำเป็นต้องแก้กฎกระทรวงทั้งฉบับ
เมื่อการทำขวดบรรจุสุราในไทยกลายเป็นเรื่องยาก ผู้ประกอบการรายย่อยเกือบจะทั้งหมด จึงต้องหันไปพึ่งพาการผลิตจากโรงงานจีนแทนครับ เพราะโรงงานจีนรับผลิตขวดแบบไม่จำกัดจำนวนขั้นต่ำหลักแสนใบเหมือนโรงงานไทย หรือค่าโมที่โรงงานไทยคิดในราคา ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท โรงงานจีนเขาคิดราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท และสามารถทำขวดตามดีไซน์ที่ต้องการได้ทันที กลายเป็นว่าอุตสาหกรรมจีนได้เข้ามามีส่วนแบ่งทางตลาดในธุรกิจสุราชุมชนไทยมากกว่าที่คิด และนอกจากการรั่วไหลของเม็ดเงิน จีนยังได้เห็นดีไซน์ ได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ ได้เห็นไอเดียในการออกแบบขวดสุราชุมชนไทยกลับไปอีกด้วยครับ เมื่อมองปัญหาหลายด้านที่เป็นเสียงสะท้อนมาจากผู้ประกอบการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะพบครับว่าหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือตลาด เพราะเดิมทีตลาดเหล้าเบียร์เป็นธุรกิจที่มีความเป็นเสรีต่ำ มีผู้เล่นน้อย ผูกขาดสูง เป็นสนามต่อสู้ของทุนใหญ่ และอีกสิ่งคือกฎหมายที่ไม่เอื้อต่อการเปิดโอกาสแก่ผู้เล่นหน้าใหม่ พอบางคนลองก้าวเข้าสู่ตลาดก็จะเจอกับปัญหาการผูกขาดทางการค้าในรูปแบบต่างๆ ทั้งเรื่องอัตราการผลิตที่ทำให้ผลิตได้แบบจำกัด พอผลิตสินค้าได้น้อยก็มีอำนาจต่อรองกับโรงงานทำขวดได้น้อย แล้วก็ติดเรื่องข้อกฎหมายที่ไม่สามารถทำรูปแบบขวดที่หลากหลาย ไม่สามารถสร้างความแตกต่างหรือว่าเพิ่มมูลค่าได้มากพอ ไปจนถึงการไม่สามารถโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้ ขายทางออนไลน์ก็ไม่ได้ จะเอาสินค้าของตัวเองไปลงในร้านอาหารหรือสถานบันเทิงก็ทำได้ยาก เพราะร้านอาหารหรือว่าผับบาร์ทำข้อตกลงไว้กับบริษัทเครื่องดื่มรายใหญ่แล้ว บางความเห็นจึงสะท้อนครับว่าต่อให้ไทยปลดล็อกสุราเสรีแล้ว แต่ก็ไปติดเรื่องแพ็กเกจหรือขวดอยู่ดี โดยให้ลองสังเกตเล่นครับว่าเวลาไปตามงานขายสินค้าชุมชน สุราชุมชนหรือบาร์เหล้าจะเห็นว่าสุราไทยเกือบทุกแบรนด์มีดีไซน์ขวดอยู่ไม่เกินห้าทรง วนซ้ำกันอยู่แบบนั้น แตกต่างกับเหล้านอกที่มีดีไซน์หลากหลาย มีความสวยงามเฉพาะตัว เรื่องนี้เป็นส่วนสำคัญต่อการสร้างมูลค่า การกระตุ้นการค้า เปิดตลาดใหม่ นอกจากคนชอบดื่ม ไปยังเรื่องของการซื้อเพื่อสะสม รวมไปถึงมุมมองที่ว่าถ้าคนทำสุราไทยหรือรัฐบาลอยากผลักดันให้ไทยเป็นได้แบบญี่ปุ่น เช่นการยกระดับสาโทเทียบเท่ากับสาเก ดีไซน์ขวดที่ซ้ำกันทั้งตลาด หรือการที่ขวดสุราไทยล้วนเป็นขวดที่ผลิตโดยจีน ยิ่งทำให้ความฝันนั้นยากที่จะเป็นไปได้ครับ ทั้งหมดคือผลกระทบที่ส่งผลต่อกันเป็นลูกโซ่ และมีจีนเป็นผู้รับส่วนแบ่งในกระบวนการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทยไปเป็นจำนวนมาก ทางด้านของคุณชนินเขามองว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ได้หมายความว่าคนทำเหล้าใช้ขวดแบบอื่นไม่ได้ แต่ต้นทุนในการเข้าถึงขวดที่เป็นขวดแบบพิเศษ หรือขวดที่ผลิตโดยโรงงานในประเทศไทย สู้ราคาขวดในโรงงานจีนไม่ได้ อีกทั้งการขยายตัวของผู้ประกอบการไทยยังมีไม่มากพอที่จะทำให้โรงงานผลิตขวดหันมารองรับคนทำเหล้ารายย่อย เลยเป็นเหตุผลทำให้คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้ขวดจากจีนที่ถือเป็น mass production แล้วได้ต้นทุนถูกกว่า
ถามผมนะครับผมว่ามันเป็นไก่กับไข่อะถ้าเราอัพราคาสุราชุมชนได้ มันก็จะเปิดโอกาสให้เขาสามารถมีต้นทุนที่สูงขึ้นได้ พอต้นทุนเขาสูงขึ้นเขาก็จะสามารถเลือกใช้ทั้งขวดเอง หรือว่าสลากเอง หรือว่าบรรจุภัณฑ์เองที่มีต้นทุนที่สูงขึ้นได้ แต่ในทางกลับกันเขาก็อาจจะมองว่าไอ้รูปแบบที่มีความพิเศษเหล่านั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอัพราคาได้มันก็ขึ้นอยู่กับมิติในการมองธุรกิจนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยเชื่อไหมว่าหากเขาลงทุนกับบรรจุภัณฑ์ที่ราคาแพงขึ้น เขาจะสามารถขายสินค้าเขาได้ในราคาสูงขึ้น ซึ่งเท่าที่เคยคุยหลายๆเจ้าครับเขาก็ยังประเมินว่าเขาขายในราคาแบบนั้นไม่ได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องลดคอสด้วยการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นแมสทำให้เขาสามารถทำราคาได้ถูกลงมาผมมองว่าสุราชุมชนเองก็เหมือนกัน ถ้าเทียบปัจจุบันนะครับ คนผลิตสุราในประเทศอ่ะจำเป็นจะต้องดั้มราคาตัวเอง หรือว่าไม่สามารถเพิ่มราคาได้ เพื่อให้แข่งขันกับสุราต่างประเทศ แต่ในทางกลับกันหากในอนาคตนะครับ เราส่งเสริมตัวนี้ และทำให้เกิดการยอมรับจากต่างชาติมากขึ้น สุราชุมชนถูกนำไปใช้ในแบรนด์เนม หรือว่าในงานสากลมากขึ้น มันอาจจะโดมิโนกลับมาทำให้คนไทยรู้สึกว่าเฮ้ยกินสุราชุมชนมันเท่กว่ากินสุราที่นำเข้าจากต่างประเทศ หนึ่งในเหตุผลนะครับที่ที่เราจำเป็นต้องยื่นตัวพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตที่ผมใช้คำว่าพรบสุราชุมชนเนี่ยเข้ามาก็เพราะว่ามันมีเสียงสะท้อนเรื่องของการผูกขาดในในธุรกิจน้ำเมาอยู่มาก แล้วเราก็อยากจะส่งเสริมเนี่ยแหละครับให้สุราประเภทอื่นๆได้มีโอกาสหรือว่าได้มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้น หากย้อนไปดูตัวเลขในอดีตนะครับจะเห็นว่าตัวสุราชุมชนเองเนี่ยจ่ายเป็นภาษีกลับมาที่ภาษีสรรพสามิตนะครับไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า Market Share ส่วนใหญ่อะมันอยู่กับทุนใหญ่หรือว่าสุราที่ทุกคนรู้จักในปัจจุบันไม่กี่ยี่ห้อ ก็คือต้องเปิดพื้นที่ให้เขามีโอกาสได้เข้าถึงใบอนุญาต ได้มีโอกาสได้สื่อสารแบรนด์ของตัวเอง สื่อสารคุณลักษณะของตัวเองมากขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้ครับก็จะนำมาสู่ของการลดการผูกขาด ลดรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยครับไปกระจุกตัวอยู่กับผู้ประกอบการไม่กี่ราย
เช่นเดียวกับเสียงของผู้ประกอบการที่มองว่าการลดการผูกขาดและการทำกฎหมายให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย จะทำให้วงจรธุรกิจเครื่องดื่มในไทยเติบโต จากเดิมที่คนทำเหล้าไม่มีเงินเป่าขวดเอง ต้องหาอะไรที่เป็นพิมพ์นิยมทำไปก่อน แต่พอธุรกิจของกลุ่มเหล้านี้เริ่มโตขึ้น พวกเขาจะเริ่มมองหาความเป็นตัวเอง นำเงินมาลงทุนกับอาร์ต ดีไซน์ และการถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น และหากแก้ปัญหาผูกขาดได้เมื่อไหร่ ความหวังที่เราจะได้เห็นสิ่งใหม่ เห็นตลาดสุราไทยไปไกล ได้อย่างที่หลายประเทศทำจนประสบความสำเร็จ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริงในสักวันครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ